ทำไมหมอถึงแนะนำการรักษารากกับครอบมากกว่าการทำรากเทียม อันนี้ตอบตามความคิดเห็นส่วนตัวของหมอเหมือนเดิมนะคะ ถ้าฟันของเราอ่ะมันไม่ได้ติดเชื้อมากหนองไม่ได้ใหญ่หมอก็จะแนะนำการรักษารากมากกว่าการทำรากเทียมจริงๆนะคะ เทียบง่ายๆกับสมมุติว่าเป็นนิ้วเราแล้วกัน นิ้วเราเกิดติดเชื้อขึ้นมา ถ้าหมอสามารถทำความสะอาดรักษาให้เขาสามารถอยู่กับตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งเดิมอาจจะฟังก์ชันได้ไม่เหมือนเดิมมากเนี่ยหมอก็เลือกที่จะเก็บไว้ก่อน แต่ถ้ามัน รักษาแล้วแล้วเกิดยังไม่หายยังมีอาการปวดอักเสบติดเชื้อเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะตัดทิ้งแล้วก็ทำเป็นนิ้วเทียมไป การรักษารากฟันก็เหมือนกันค่ะหมอมองว่าถ้าสมมติว่ามันอักเสบติดเชื้อไม่มาก เราสามารถล้างทำความสะอาดให้เขาอยู่ในช่องปากเราเนี่ยได้เพิ่มอีกสัก 4-5 ปีนี่หมอก็ว่าคุ้มแล้วนะ เพราะว่าถ้าถอนและทำรากเทียมไปเลย ถามว่าได้ไหมมันก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันเหมือนเป็นจุดสิ้นสุดแล้ว <laughs> นึกออกปะฟันเรามันโดนถอนไปแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะต้องดูเป็นซี่ๆไปนะคะ ว่าฟันซี่นั้นของเราอะค่ะ มันเหมาะกับอะไร ซึ่งอันนี้ก็คือต้องคุยกับคุณหมอที่ทำการรักษาให้นะคะ แล้วก็ตัดสินใจร่วมกันค่ะ ชั่งระหว่างข้อดีข้อเสียแล้วก็ราคาเนาะหวังว่าคงตอบข้อสงสัยได้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วเหมือนเดิมค่ะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ